รู้สามสิ่งนี้ขายดีแน่นอนค่ะ ไม่ว่าคุณจะขายอะไรนะคะ ยุคนี้มีคนเยอะแยะขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ และการที่เราจะสามารถทำให้เราแตกต่างและสามารถขายสินค้าได้นั้นนะคะ เราจะต้องรู้ทั้งสามเรื่องนี้ค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะ วันนี้ถ้าคุณมีเพจแล้วนะคะ คุณจะต้องรู้ก่อนค่ะ เวลาคนเข้ามาติดตามคุณนะคะ ต้องรู้ว่าเขาจะได้อะไรกลับไปนะคะ ไม่ใช่ว่าเราเปิดเพจมาแล้วนะคะ แต่ไม่เคยให้คุณค่าไม่เคยให้ความรู้อะไรเลยนะคะ การที่มีคนเข้ามาดูเราติดตามเราคงได้ในสิ่งที่ดีและมีคุณค่ากลับไปเท่านั้นนะคะสอง คุณต้องรู้ค่ะว่าวันนี้คุณจะโพสต์อะไรนะคะ บางครั้งเราไปเห็นข้อความไปเห็นสิ่งที่เรามีความรู้สึกว่าเราถูกใจเราชื่นชอบนะคะ แล้วเรานำมาโพสต์นะคะ ถ้าสิ่งที่เราจะนำมาโพสต์นั้นมันไม่ตรงกับเรื่องที่เราชื่นชอบและเรื่องที่เราถนัดนะคะ มันก็ไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรกับลูกค้าหรือว่าผู้คนที่มาติดตามเราได้นะคะ เราจะต้องโพสต์ในสิ่งที่เป็นประโยชน์และตรงใจกับฐานแฟนของเรานะคะ สาม วันนี้เราจะต้องรู้น่านน้ำของตัวเองนะคะ ว่าเรากำลังจะให้ความรู้กับใครนะคะ เหมือนครูนูเองนะคะ เป็นคนหนึ่งที่ต้องการให้ความรู้เกี่ยวกับคนที่กำลังขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ หลายคนรู้สึกว่าการทำออนไลน์ทำไมมันยากจังนะคะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ยุ่งยากค่ะ เราเห็นมีคนทำกันเยอะนะคะ ดังนั้นเราจะต้องโฟกัสนะคะ ถึงคนที่ยังไม่ได้ทำเท่านั้นค่ะ ครูนูเองก็เลยนำความรู้นี้มาส่งต่อให้กับ คนที่ต้องการความสำเร็จบนโลกออนไลน์นะคะ และต้องการเพิ่มพลังใจให้กับตัวเองระหว่างการเดินทางไปสู่ความสำเร็จค่ะ วันนี้คุณเก่งในเรื่องใดนะคะ คุณอยากจะส่งต่อความรู้ในเรื่องไหนก็จะต้องหาฝูงปลาของคุณให้เจอ จะต้องรู้จักน่านน้ำของคุณนะคะ ทั้งสามข้อนี้ถ้าเรานำไปใช้นะคะ เราจะสามารถเป็นคนหนึ่งขายอะไรก็ขายดีแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ